สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn เจอเจอกับอาจารย์การดาทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี ในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ประจำเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีเมษชาวธาตุไฟ ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม คำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เพราะเป็นการทำนายดวงแบบโดยรวม อาจารย์อยากให้เรารับฟังเป็นแนวทาง สิ่งไหนดีเราก็เก็บเอาไว้เป็นพลังงานบวก เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป สิ่งไหนไม่ดีเราก็นำไปปรับปรุงแก้ไข นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะ รับฟังแล้วก็อย่างงมงาย ให้รับฟังอย่างมีสติ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วเกิดจากการกระทำของเราทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเปิดไพ่แล้วก็ฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยนะ Energetic Movement Divine Support Steadfastness ใบแรกนะคะ The Fool สองดาบ Hermit เจ็ดเหรียญ ห้าถ้วย เป็นไพ่พิเศษนะคะ กาจิเทน สิบไม้เท้า Judgment หนึ่งเหรียญ มาดูพลังงานโดยรวมนะคะ จากการเปิดไพ่เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง รู้สึกสับสนแล้วก็ลังเล มีความไม่มั่นใจในตัวเอง ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่มันจะดีไหม ทำแล้วมันจะสำเร็จไหมดูมีอนาคตหรือเปล่า จะเดินไปต่ออ่าจะเดินไปข้างหน้าต่อดีไหมหรือว่าจะถอยหลัง เหมือนชีวิตมาอยู่ทางแยกสองทางที่คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะเลือกไปทางไหนไพ่ได้บอกให้คุณเลือกทางที่ถูกต้องนะทำแล้วคุณมีความสุขไม่ผิดศีลธรรมทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจผิดถูกอย่างไรประสบการณ์ที่ผ่านมามันก็จะสอนตัวคุณเองว่าจะต้องทำอย่างไรต้องแก้ไขปัญหาให้มันผ่านพ้นไปยังไงคุณจะเรียนรู้ด้วยตัวของคุณเองนะสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะคะหรือคิดจะทำเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะแค่เราคิดจะทำมันก็สำเร็จไปแล้วเกือบครึ่งนึงนะดีกว่าคิดแต่ไม่ลงมือทำโอกาสที่ทำแล้วมันจะสำเร็จมันก็ไม่มีนะดังนั้นคิดแล้วต้องทำนะคะเราต้องตั้งเป้าหมายสร้างเป้าหมายเอาไว้นะแล้วก็ทำตามเป้าหมายให้สำเร็จขอให้คุณมีความมั่นคงแน่วแน่ไม่ท้อไม่ถอยไม่หมดกำลังใจนะมั่นใจในตัวเองว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจหรือได้ลงมือทำอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วมันจะเกิดผลดีกับตัวคุณและคนรอบข้างใครที่กำลังลังเลไม่แน่ใจขอให้คุณ มีความเข้มแข็งพร้อมสู้นะคะพร้อมฝ่าฟันกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆมันจะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนนะช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีเมษอาจจะต้องเจอปัญหามากมายเลยนะคะบางทีมันก็ประเดประดังเข้ามาพร้อมๆกันจนคุณอาจจะตั้งตัวแทบไม่ทันก็ขอให้คุณมีสตินะคะสติจะนำพาให้คุณผ่านพ้นปัญหาและความยากลำบากต่างๆไปได้เมื่อตั้งสติได้แล้วเราก็ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขไปทีละเรื่องเดี๋ยวปัญหาทุกอย่างมันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปเองนะช่วงนี้อาจจะต้องระวังเรื่องการมีปากเสียงกับคนรอบข้างระวังทะเลาะกับคนในครอบครัวนะคะบางทีความต่างทางด้านอายุอาจจะทำให้ต่างฝ่ายมีความคิดเห็นที่มันไม่ตรงกันคุณพ่อคุณแม่อาจจะจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นกับคุณบ้างจนบางทีคุณก็รู้สึกรำคาญแต่ที่ท่านบ่นที่ท่านว่าก็เพราะเป็นห่วงคุณนะไม่มีใครหวังดีกับเราเท่ากับคนในครอบครัวอีกแล้วท่านรักแล้วก็เป็นห่วงคุณมากๆในสายตาของพวกเขาไม่เคยมองว่าคุณโตเลยนะคุณก็ยังเป็นเด็กที่ท่านจะคอยสั่งคอยสอนอยู่ตลอดเวลาในทุกวันนี้นะคะคุณมีพ่อมีแม่คอยสอนคอยเป็นห่วงถือว่าคุณโชคดีมากๆนะหากในวันหนึ่งไม่มีท่านมาคอยบ่นมาคอยจู้จี้แล้วคุณอาจจะรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งรู้สึกเหงารู้สึกคิดถึงก็ได้ดังนั้นเวลาที่ท่านบ่นหรือท่านว่าคุณก็อาจรับรับไปหรือยิ้มรับไปนะคะไม่ต้องไปเถียงเพื่อป้องกันการทะเลาะกันช่วงนี้ชาวราศีเมษนะคะมีโอกาสได้ศึกษาหาความรู้ อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะ บางคนอาจจะทำงานแล้วมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีแล้ว แต่ยังคงต้องหาความรู้ใส่ตัวอยู่เสมอนะ ลงทุนกับตัวเองนะ ความรู้มันก็จะติดตัวไปตลอด อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ อย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง โลกนี้หมุนไปไวมากนะคะ เผลอแป๊บเดียวก็จะสิ้นปีแล้วนะ ถ้าคิดจะทำอะไรก็ต้องรีบลงมือทำโดยทันทีนะ อย่ามัวแต่นั่งเล่นมือถือไปวันๆ มันไม่มีประโยชน์นะ เดี๋ยวจะไม่ทันเขานะคะ ช่วงนี้ชาวราศีเมษอาจจะต้องทำงานหนักกว่าเดิมสักหน่อยนะ ยังไงก็ต้องรักษาสุขภาพของตัวเองด้วย อย่าหักโหมงานมากเกินไปนะคะ หาเวลาพักผ่อนกับครอบครัวบ้าง มันดูแลเอาใจใส่คนในครอบครัวให้ดี มีความกตัญญูต่อบิดามารดา ความดีจากความกตัญญูนี้แหละ ที่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ก็มักจะประสบความสำเร็จ ทุกอย่างราบรื่น ไม่มีปัญหา สามารถผ่านพ้นอุปสรรคความยากลำบากไปได้ด้วยดีนะคะ พยายามคิดดีทำดีนะ หมั่นกระทำความดีอยู่เสมอ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัว ก็จะปกปักรักษาและคุ้มครอง ให้คุณรอดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆไปได้ ช่วยเหลือคนที่เขาลำบากกว่าเราบ้าง บ้างก็จะดีนะคะ ถ้ามีโอกาสนะ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันในช่วงนี้ ถือว่าดีมากๆ เราช่วยเหลือเขา เขาก็ช่วยเหลือเรา การช่วยเหลือก็จะไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของการงานกันต่อเลย คิงถือถ้วย Hierophant เรด แปดดาบ แล้วก็ไปสุดท้ายนะคะ สามไม้เท้า ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยสักหน่อยนะคะ เพราะว่างานจะเยอะ งานจะหนักนะ แต่คุณก็สามารถทำได้ดีด้วยความรู้ความสามารถที่คุณมี ถึงเวลาคับขันจริงๆ คุณก็สามารถเอาตัวรอดได้เสมอ คุณจะมีไหวพริบ มีเทคนิคการทำงาน งานก็จะสำเร็จทันเวลาที่กำหนดไว้ มีคนคอยช่วยเหลือ คอย support คุณดีมากๆ คนรอบตัว เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมอาชีพ จะช่วยเหลือให้คำปรึกษาและคำแนะนำกับคุณเป็นอย่างดี ได้เจอมิตรภาพดีๆ ได้รับน้ำใจที่ดี ใครที่ทำงานเกี่ยวกับอาหารการกินนะคะ ขายเครื่องดื่ม ขายอาหาร เปิดร้านอาหารก็จะประสบความสำเร็จ มียอดขายเพิ่มขึ้น ได้รับการยอมรับในฝีมือ เป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วยนะ ขอให้คุณคงคุณภาพ คงความอร่อยแบบนี้ตลอดไป ห้ามฝีมือตกเป็นอันขาดนะคะ อย่าเห็นแก่กำไรเพียงเล็กน้อยนะ และลดปริมาณลดเครื่องปรุง ก็อาจจะทำให้เสียรสชาติลูกค้าจะหนีเอานะคะ เราต้องคงคุณภาพเอาไว้เพื่อรักษาฐานลูกค้าประจำของเราให้ได้ ชาวราศีเมษที่ทำงานประจำนะคะ เป็นพนักงานบริษัทหรือพนักงานราชการที่ทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับเอกสารเยอะๆ ช่วงนี้ก็ต้องพยายามจัดเก็บเอกสารให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ง่ายกับการค้นหานะ ป้องกันเอกสารสูญหายด้วยนะคะ บางทีเจ้านายให้หาเอกสารสำคัญอย่างเงี้ย มันต้องเป็นเอกสารตัวจริงเท่านั้น ถ้าเราจัดเก็บไม่ดีอาจจะเสียเวลาค้นหาทั้งวันเลยก็ได้ แทนที่เราจะได้ไปทำงานอย่างอื่นนะ ต้องมาเสียเวลาในการหาเอกสารเพียงฉบับเดียวไพ่เพียงแต่ขึ้นมาเตือนนะว่าคุณต้องจัดระเบียบการทำงานของคุณ โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดการกับพวกเอกสารต่างๆให้ดี ป้องกันปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ หรือถ้าหากหาไม่เจอเนี่ยเอกสารสูญหายจริงๆ ก็จะเกิดความเสียหายใหญ่โตได้ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ รวมถึงการจัดเก็บเอกสารส่วนตัวของเรานะคะ พวกบัตรประชาชนนะ บัตร เอ ที เอ็ม บัตรพนักงานใบขับขี่อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องจัดเก็บให้ดี ถ้าหายไปก็จะเสียเวลาทำใหม่นะคะ ชาวราศีเมษบางคนนะ อาจจะกำลังหางานใหม่นะคะ อยากหางานใหม่ทำ อยากมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากกว่าเดิมนะ ก็สามารถทำได้ มีโอกาสได้งานที่คุณชอบ ได้งานที่มันเหมาะสมกับคุณ แต่ก็ต้องได้งานใหม่ก่อนนะ ให้ที่ใหม่รับเราเข้าทำงานก่อน อย่าเพิ่งลาออกจากที่เก่านะ ถ้ายังไม่ได้งานใหม่ชัวร์ๆนะคะ ให้ที่ใหม่รับเราเข้าทำงานชัวร์ๆก่อนนะ หรือเป็นช่วงที่ชาวราศีราศีเมษนะคะ กำลังหาลู่ทาง หาช่องทางในการทำงาน ทำอาชีพเสริมเพื่ออยากมีรายได้เพิ่มเข้ามา ก็เป็นช่วงที่คุณจะมีแบบมีความแอคทีฟในการทำสิ่งต่างๆได้ดีมากๆ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดีนะ ยิ่งทำมากก็จะยิ่งได้มาก มีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำค่อนข้างสูงนะคะ ขอให้คุณจงมีความมั่นใจในตัวเองนะ มั่นใจให้มากๆนะคะ ความสำเร็จต่างๆ มันก็จะไม่ไกลเกินเอื้อม มาดูในเรื่องของการเรียนกันบ้างนะ ช่วงนี้นักเรียนนักศึกษาอาจจะค่อนข้างเรียนหนักอยู่เหมือนกันนะคะ เรียนวิชาที่มันยากขึ้นเรื่อยๆนะ มีวิชาใหม่ๆมาให้เรียนอยู่ตลอดเวลา ก็เป็นช่วงที่คุณต้องกระตุ้นตัวเองอยู่ตลอดนะ ต้องตั้งใจเรียนให้มากๆ เพราะถ้าไม่ตั้งใจเรียนตั้งแต่ตอนนี้ พอวันข้างหน้าเนี่ยไปเรียนวิชาที่มันยากกว่าเดิม เราก็จะเรียนไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่าพื้นฐานเราก็ยังไม่แน่นพอ ดังนั้นเราก็ต้องเริ่มต้นตั้งใจเรียนตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ เพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้า ถ้าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนเราก็ถามอาจารย์นะ ถามคุณครู หรือถ้าไม่กล้าถามเราก็ถามเพื่อนๆก็ได้ เพื่อนๆพร้อมที่จะช่วยเหลือเราอยู่แล้วนะคะไม่เข้าใจตรงไหนก็อย่าไปอาย อย่าไปเกรงใจถามไปนะคะ ถามให้เรา ได้คำตอบถามให้เราแบบเข้าใจในเนื้อหาของบทเรียนนั้นนะอย่าเก็บความสงสัยไว้คนเดียวอะไรที่เราไม่รู้เราก็ต้องถามหรืออาจจะค้นคว้าหาคำตอบด้วยตัวเองก็ได้นะเราต้องพยายามเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะความรู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะเราต้องพยายาม ให้มากๆนะคะขยันให้มากๆพยายามให้มากๆยังไงซะความสำเร็จมันก็จะไม่ไกลเกินความสามารถของเรานะคุณสามารถทำได้อยู่แล้วนะคะเพื่อความสำเร็จของเราในวันข้างหน้านะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของการเงินกันต่อนะคะ Chariot นะคะ หกดาบ คิงถือเหรียญ Devil ก็ไปสุดท้ายนะคะหกเหรียญ มาดูเรื่องการเงินนะคะ จากการเปิดไพ่จะมีข่าวดีเรื่องเงินนะถ้าที่ผ่านมาคุณประสบปัญหาเงินไม่พอใช้การเงินติดขัดนะคะชักหน้าไม่ถึงหลังหามาเท่าไหร่ก็ไม่เคยจะเหลือเลยแต่นับจากนี้การเงินของคุณก็จะค่อยๆดีขึ้นใช้จ่ายได้คล่องมือมากขึ้นนะมีโอกาสได้เงินคืนจากคนที่หยิบยืมเงินเราไปนะคะลูกหนี้ก็จะมาใช้หนี้เรานั่นแหละหรือถ้าขัดสนยังไงก็จะมีคนมาช่วยเหลืออุปถัมภ์เป็นอย่างดีเงินจะเข้ามาดีกว่าที่ผ่านมานะรายได้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากการใช้ความรู้ความสามารถในการหาเงินหาทองด้วยตัวของคุณเองเหนื่อยหน่อยแหละกว่าจะทำงานได้เงินมาสักบาทหนึ่งก็ต้องออกแรงเสียเหงื่อถึงจะได้เงินมานะคะคุณต้องเริ่มเก็บเงินไว้บ้างนะคะไว้ใช้ในยามลำบากนะเมื่อถึงตอนนั้นจะได้ไม่ต้องไปหยิบยืมใครให้เป็นหนี้เป็นสินก็เป็นช่วงที่คุณต้องบริหารจัดการการเงินของคุณให้ดีระวังการใช้จ่ายโดยที่บางทีเราจ่ายเงินโดยที่ไม่รู้ตัวนะเสียเงินซื้อของที่มันไม่มีประโยชน์ระวังโดนหลอกให้ซื้อของที่มันไม่มีคุณภาพหรือถูกหลอกให้ลงทุนนะคะเราก็ต้อง พิจารณาดีๆอย่าเห็นแก่ของถูกนะโดยเฉพาะการซื้อของออนไลน์จะซื้ออะไรนะเช็คประวัติร้านค้าหรือคนขายให้ดีป้องกันการจ่ายเงินแล้วไม่ได้ของนะอาจจะเกิดคดีความตามหลังมาก็ได้หรือใครมาชวนให้ลงทุน ลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยมาเสนอผลตอบแทนที่มันดูแบบ ที่มันดูเวอร์วังเกินจริงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็อย่าเพิ่งไปเชื่ออย่าโลภนะคะศึกษาข้อมูลก่อนว่ามันจริงไหม มันถูกกฎหมายไหมนะคะเพราะอาจจะโดนหลอกเงินของเราเราก็ต้องพยายามรักษาให้ดีชาวราศีเมษที่คิดจะนำเงินไปขยับขยายกิจการให้ใหญ่โตขึ้นก็สามารถทำได้นะแต่ต้องเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเติบโตอย่างช้าๆจะดีกว่านะคะ ทุกๆความสำเร็จมันก็ต้องใช้เวลานะ ส่วนเรื่องของโชคลาภนะคะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัล ช่วงนี้โชคลาภเงินทองก็จะมาจากการทำงานซะเป็นส่วนใหญ่ ยิ่งทำมาก ยิ่งเสียเหงื่อมาก ก็จะยิ่งมีเงินเข้ามานะ แต่จะมีโชคลาภจากคนใจดีที่อุปถัมภ์ค้ำชูคุณอยู่ เขาจะคอยช่วยเหลือคุณในยามขัดสนเงินทอง การลงทุนเก็งกำไรมีผลตอบแทนกลับมาดีนะ การเสี่ยงโชคมีดวงบ้างเล็กน้อยนะ แต่ไม่ถึงกับโดดเด่นอะไร หรือถ้าได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัล ก็จะมีเหตุให้ต้องเสียเงินออกไปโดยทันที มันเหมือนเป็นเงินที่ไม่ยั่งยืนนะ จะอยู่กับเราไม่นาน ไม่เหมือนเงินที่เราลงทุนลงแรง หาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเอง มันจะมีความภาคภูมิใจมากกว่านะคะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของความรักกันต่อเลย สี่ไม้เท้านะคะ เด็กถือเหรียญ เก้าไม้เท้า สามถ้วย แล้วก็สุดท้ายนะคะ เดอะซัน ความรักนะคะสำหรับชาวราศีเมษคนที่มีคู่รักมีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้ว ช่วงนี้คู่รักชาวราศีเมษค่อนข้างรักกันดีมากๆนะ มั่นคงต่อกันดีนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี คู่รักจะรักกันมากขึ้นกว่าเดิมนะ คู่ไหนที่คบกันมานาน ยิ่งคบกันนานก็จะยิ่งรักกัน ต่างช่วยกันทำมาหากิน หาเงินหาทอง บางคู่อาจจะอยู่ในช่วงกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างฐานะ หรืออาจจะกำลังเก็บเงินสำหรับการสร้างอนาคตที่ดีร่วมกัน คุณสองคนก็คบหาดูใจกันมานานพอสมควรแล้วนะ ก็อยากจะตกลงปรงใจใช้ชีวิตร่วมกัน อยากสร้างอนาคตที่ดีร่วมกันแบบจริงๆจังๆสักที คู่รักคู่ไหนที่มีปัญหาก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะทะเลาะกันงอนกันนะ ก็สามารถกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ เป็นช่วงที่คู่รักจะต้องผ่านความยากลำบาก ผ่านอุปสรรค ขวากหนามต่างๆที่มันเกิดขึ้นมากมาย แต่คู่รักชาวราศีเมษก็จะคอยเป็นกำลังใจให้กันเสมอ คอยอยู่เคียงข้างกันนะ มีความเข้าอกเข้าใจ เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นกว่าเดิม คุณสองคนจะรักกันมากขึ้น ใครที่กำลังลุ้นจะมีลูกหรือมีทายาทเพิ่มนะคะ ก็มีโอกาสได้รับข่าวดีนะ บางคู่อาจจะรอคอยการมีลูกมานานแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะสมหวังมีลูกมีบุตรไว้เชยชมสักทีนะ ส่วนคนโสดนะคะ ชาวราศีเมษช่วงนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆ จะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะนะ อาจจะทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ มีเกณฑ์ได้พบรักกับชาวต่างชาติต่างภาษาด้วย หรือมีโอกาสได้สร้าง ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่อยู่แดนไกล อาจจะรู้จักกันจากสื่อโซเชียลนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ห่างกันไกลแค่ไหนก็สามารถทำให้คนสองคนรู้จักกันได้ผ่านสื่อโซเชียลนะ ก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วว่าว่าจะเปิดใจรับใครเข้ามาในหัวใจในชีวิตตอนนี้หรือเปล่า แต่ดูแล้วช่วงนี้คุณอาจจะอยากโฟกัสในเรื่องของการทำงาน การเรียน การทำมาหากินซะมากกว่า อยากมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น มีความสุขดีกับเพื่อนฝูง หรือบางคนอาจจะอาจจะเข็ดกับรักครั้งเก่าที่มันเคยไม่สมหวังนะ บางที มันผ่านมานานแล้วล่ะ แต่กว่าจะทำใจได้อะมันก็ใช้เวลานานมากอยู่ อยากจะอยู่คนเดียวมากกว่านะคะ มันสบายใจกว่าเยอะนะ อยากทำอะไรที่แบบ อยากทำอะไรก็ได้ทำนะ ไม่ต้องแคร์ใคร สำหรับคนที่เข้ามาจีบเข้ามาคุย คุณอาจจะให้ให้เป็นเพียงแค่เพื่อนนะ คุยคุยกันได้ คบคบกันได้ แต่ก็ยังไม่อยากจริงจังอะไรมากมาย เพราะคุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องทำอีกเยอะนะคะ ยังไม่อยากรีบร้อนที่จะตัดสินใจเลือกใครเข้ามาเป็นแฟน หรือเข้ามาในชีวิตของคุณ อยากให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนจะดีกว่านะ หรือถ้าช่วงนี้ชาวราศีเมษกำลังคุยหรือว่ากำลังเริ่มคบกับใครเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะยังดูนิ่งๆ ไม่มีอะไรหวือหวาหรือมีอะไรแบบพัฒนาไปไกลมากกว่าการคุยการพูดคุยเป็นเพื่อนนะคะ บางทีเราไปโฟกัสเรื่องอื่นจะดีกว่านะ เพราะว่าความรักตอนนี้มันก็อาจจะดูไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมาต่อในเรื่องของสุขภาพนะคะ High Priestess สี่ถ้วย Hangman สุขภาพร่างกายของชาวราศีเมษช่วงนี้นะคะ สุขภาพกายไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ สุขภาพแข็งแรงดี แต่สุขภาพใจอาจจะต้องดูแลกันสักหน่อยนะ เพราะช่วงนี้มีเรื่องให้ต้องคิดเยอะ มีความกังวลเกิดขึ้นมากมาย อาจจะเกิดความเครียดได้ง่าย เครียดทั้งเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องครอบครัว ก็ต้องระวังให้ดีนะ เพราะอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพกายได้ ถ้าใจไม่ดีก็พอทำให้กายเจ็บป่วยได้ พยายามปล่อยวางบ้างนะคะ อะไรปล่อยได้ก็ปล่อยนะ บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่สามารถควบคุมได้ คิดมากไปปวดหัวเปล่าๆนะ หาเวลาสวดมนต์นั่งสมาธิก็จะดีนะคะ ทำให้จิตใจดีขึ้น เราต้องพยายามคิดบวกเข้าไว้นะ ใครทำอะไรไม่ดีกับเราก็ช่างเขา อย่าไปคิด อย่าไปแค้น ไม่ต้องไปสนใจ หรือเก็บเอามาคิดให้มันรกสมองนะคะ ใครที่มีโรคประจำตัว อันนี้ก็ต้องระวังนะ ถ้าเครียดมากๆพวกโรคอะมันก็จะกำเริบขึ้นมาได้ ดังนั้นห้ามเครียดนะ ช่วงนี้ต้องยิ้มรับทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้น แล้วมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ นี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีเมษ ประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วย และคุณก็จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือน และหลังจากที่ทุกคนได้รับชมรับฟังการพยากรณ์ในคลิปนี้แล้ว อาจารย์ไม่ได้คาดหวังนะว่าการทำนายมันจะตรงกับทุกๆคน แต่อาจารย์หวังอยากให้ทุกคนได้รับความรู้สึกดีๆ ได้รับพลังงานบวกกลับไป พร้อมต่อสู้กับทุกปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้น สู้ๆนะคะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจเราก็ต้องสู้กันต่อไป สุดท้ายนี้ขอให้ชาวราศีเมษทุกๆท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะ มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ